พวกนั้นโรงพยาบาลมาหมดยังเนี่ยเขาเขียวเนี่ยกูสั่งนานแล้ว
ผมอยู่เขาเขียวบอสพร้อมชน
ลงมาลงมาร้านสักลงมาร้านสักไปหลังบ้านหมาเลย
ไอ้พวกออนฟุตลงมาที่เหลือมึงไปรอตรงงัดบ้านหมาเลยเดี๋ยวกูออกจากพี่หลอดตรงนี้
ไม่ผมไป
หมาหมดเลย
มีบ้านหมาแล้วเดียวเพื่อนเอาแล้วบอก
เอาอยู่แลนเขียวอยู่แลนเขียว
ไม่มันรวมข้างๆดิมีแค่สามคนเองเนี่ย
ไอ้ไอ้ตรงกลุ่มตรงกลุ่มตันรอไอ้ตรงตรงกลุ่มตันรอเราฟังพี่บอมเลยก็ได้
มึงจะแยกกันทำไมอ่ะ
มาบ้านหมาดิทำอะไรอ่ะ
ไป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 โรงพยาบาลเลยก็ได้
เจียวเลยปล่อยเจียวเลยไอ้
ออกนะออกนะ
บ้านหมาแบ็คเร็ว
ออกแล้วกูออกแล้วกูออกแล้วเพื่อนเร็วเร็ว
หมามึงมาดิไปไหนกันน่ะ
เลยเลยเล่นได้บอส
บ้านหมาอยู่ไหนอ่ะ
บอลโดนปั๊มอยู่บอลโดนปั๊มอยู่เร็วๆ
ตรงไหนกัน
บ้านหมา
ซอยหน้าซอยหน้าเพื่อนไปซอยหน้า
อะไรอ่ะ
ไปโรงพยาบาล
ไปเลยเนี่ยกลัวอะไรอ่ะ
สี่คนเดี๋ยวผม
ถึงแล้วบอสถึงแล้วถึงแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยรับกูหน่อยรับกูหน่อยรับกูหน่อย
เลยหยองออนชุดไปเลยหยองออนชุดไปเลย
ข้างซอยทำได้ลงลง
ไปเล่นดิลงไปเล่นดิ
ลงเล่นดิ
ลงเลยเพื่อนกูกดให้
ลงลง
กลัวเหี้ยอะไรลงไปเลย
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
มันแยกมันแยกมันแยก
มามามา
โอกาสโอกาสเราเลย
รีบมาไม้หมดมาหลังบ้านไม้หมด
พี่เล่นตรงไหนพี่เล่นตรงไหนแค่เล่นอยู่บ้านหมา มัน
แยกเพื่อนมันแยก
เฮ้ยทำศพดีๆทำศพดี
กูรอจุ่มหลังบ้านนะ
แบบไม่โหลดว่ะ
หลังบ้านหลังบ้านมันมีศพเดียวนะหลังบ้านมันมีศพเดียวนะ มันเฝ้าหลังบ้านมันเยอะจัดเลย
มันตายตัวนึงนะมันตายตัวนึงนะ
เอาศพไปแอบเลยเอาศพไปแอบเลย
มึงแอบ
มาขึ้น
มึงแอบศพเพื่อนไหวชิวเฮียมึงแอบศพ
ไหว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 
เอามันดิ
กูได้ตัวแล้วได้ตัวแล้ว
เฮ้ยกลับกลับมาเล่นเล่นบนถนนได้ไหมไอ้คนที่เล่นเล่นอยู่โรงพยาบาลอ่ะกลับมาเล่นเล่นบนถนนได้ไหม
ทำบ้านตรงไหนอ่ะ
กลับมาเล่นบนถนนเพื่อนกลับมาเล่นบนถนน
ตก
ตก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 
ตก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 ใส่ผู้ตกกดให้
ไอ้มาเล่นตรงถังขยะมีสามตัว
มาก่อนดิ
โอ้
โอ้ยคุย
ตีไม่โดน
เอาเพื่อนหน่อย
เพื่อนตายเพื่อนหน่อยศิลา
เอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้เอาเพื่อนนี้
ชูเพื่อนนี้ทีละชูเพื่อนนี้
เหมือนกูไม่มีแรงตีไม้ตอนนี้กูจะตายห่า
ยังคมยัง
ชุบแล้วชุบแล้วฟังไหมเนี่ยพี่
ตาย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 
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
กูเพื่อนดิกูไม่มีปืนไม่มีสน
ไม่มีฟิลเลยว่ะ
ทำปิดรถหน่อย ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โอ้โอ้ยแม่งงุนหงิดว่ะตีก็ตีไม่ได้ งง่วงนอนชิบหายเลย
โฟกัสชุบเพื่อนด้วยโฟกัสชุบเพื่อนด้วยโฟกัสชุบเพื่อนด้วยไอ้เจ๊กทำบ้านดิเจ๊กทำบ้านดิเจ๊ก
ดึงศพดึงศพ
เอาศพใต้เนื้อศพใต้เนื้อศพใต้เนื้อออกมาสิโง่
ยิงดิยิงดิเอาศพลงใต้เนินเพื่อนเอาศพลงใต้เนิน
ไปเนิน
อุ้มลงมาอุ้มลงมา
กูทำบ้านอยู่ดิ กูโดนกูโดนซ้ำในโรงพยาบาลเพื่อน
เฮ้ยเอาเพื่อน
ชุบเพื่อนอยู่หลังโรงพยาบาลนะ
ซอยนะอย่าออกหน้าซอยนะอย่าออกหน้าซอยนะฟังกูนะ หน้าซอยข้างบนอย่าออกนะเพื่อน
เอาศพมันไปซ่อนแถวบ้านก็ได้
มันรีหลังบ้านมาหน่อยช่วยหน่อย
หลังบ้านหลังบ้านกลับกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยนะศพกลับบ้านหน่อยกลับบ้านหน่อยเป็นสิบเลยศพเป็นสิบเลยหลังบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ยกลับบ้านหน่อยมันมาเยอะ
มาลีมาลีหมดเลยมาลีหมดเลย
กำมาลีกำมาลีหลังบ้านกำมาลีหลังบ้าน
กลับมากลับมา
ข้างบนบ้านหมากับเพื่อนดิตรงหลังโรงพยาบาลอ่ะ
มึงเยอะกว่ามันนะเว้ยมันอยู่นี่
ไหวไหวไหวเล่นเลยกล้าเล่นหน่อย
ไป
มึงเยอะกว่ามันนะ
ไป
สวย
ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
กูกูเล่นตรงนี้ให้
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาศพ
ถอยศพถอยศพถอยศพ
แยกศพหน่อยแยกศพหน่อยเอาศพมาลึกกระเดิม
เฮ้ยมึงทำศพสี่แยกได้ข้างหลังอ่ะมึงเห็นปะหน้าเพื่อนทำศพสี่แยกข้างหลังเลยไปเลย
หลังบ้านออกหลังบ้านออกจะวาง เอ็ม พี หลังบ้านออกจะวาง เอ็ม พี
กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำไปเอาลั่นดึงศพลงไปข้างหลัง
หลังบ้านออกจะวาง เอ็ม พี
เอาศพไปกลาง
ดึงศพมากลางสี่แยกได้เพื่อน
โจ้งเอาศพไปกลางจุ้ง
ไปทำศพ
ไม่ไม่ไม่ทำบ้านแล้วใจเย็นดึงศพลงมาข้างล่างพอเพื่อน
ไหวแล้วพี่ไหวแล้วไหวแล้ว
โรงพยาบาล
เล่นเล่นเล่นรวมกันเล่นเล่นรวมกัน
มึงช่วยเพื่อนเยอะๆช่วยเพื่อนเยอะกูมาแล้วกูมาแล้ว บ้านนี้ทำบ้าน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 
อยู่ใต้เนินลงมาดิ
เหี้ยอะไร
ที่โรงพยาบาล
บ้านทำบ้านมามามากูฟ้าบ้านเองไอ้บ้านมาอยู่กูมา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 
มาหน่อยโรงพยาบาล
ไปเล่นตรงกลาง มามาศพมาซ่อนหลังพวกมา
ไม่ไม่ไม่
มันหายไปไหนอะ
ที่วางเลยมันมันซ่อนเยอะแล้วมันบนมันบนอยู่เดี๋ยวกูว่าไอ้พี่
ปืนลำโบ
โรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลที่เบิกรถช่วยหน่อย
มันโดนเยอะนะพี่พี่
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเยอะแล้วน้องใจเย็นเล่นตรงกลางเลย
ใจเย็น
ไอ้โจหารถขึ้นกลับมาคุมบ้านดิโจโจกลับมาคุมบ้านโจ
อยู่หลังบ้านเนี่ยแต่ผมไม่มีรถว่ะ
กลับมาคุมบ้านกลับมาคุมบ้านกลับมาคุมบ้าน
ผมเอ้เอ้อัพอยู่กับกูนะ
มึงเสมึงเสลยอยากบัฟเหรอไอ้หน้าเหี้ย
ไม่ของชูกับเทล
วะตัวผมไม่เห็นมันเนี่ยตอนนี้ผมไม่เห็นตัวมัน
เล่นกากากเสลยอยากบัฟนะ
ไม่กูไม่เห็นตัวมัน
เห็นแล้วไอ้เหี้ยไก่เนี่ย
กูง่วงนอนเฉยๆแล้ว
กูไม่เห็นตัวมันเป็นไรไม่รู้วะ
ยัดยัดยัดมันโดนแล้วเพื่อนมันโดนแล้วยัด
ตัวมันบั๊กหรือเปล่า
เฮ้ยมันรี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 
เฮ้ยเยอะถอยต่อต่อพี่เอาถอยพี่
ไหวปะ
มึงจะตกมึงตายตายตาย
เทวเทวเทวซ้ายเทวซ้ายเบอร์เทว
ข้างหลังข้างหลัง
อีวน้ำเงินอีว
สวยพี่หยองสวย
รถเป็นทางรถทาง
โอเคเป็นมีดโอเคเป็นมีดมันมาให้กลับมาหลังบ้านกลับมาหลังบ้านรีโซนบ้านรีโซนบ้านกลับมาบ้านเป็นมีดเป็นมีด
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
กลับบ้าน
ตรงกลางไฟมันกลับไปเล่นกับเพื่อนได้
ดึงศพออกมาตีแยกดึงศพมาตีแยก
ดึงศพมากลางถนนเลยดึงศพมากลางถนนเลย
ไม้ปืนมาหน้า เอ้ยดึงศพมาตีแยกดึงศพมาตีแยก
มา
ดึงศพมาสะพานเลย
ใจเย็นใจเย็นไหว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 
คุยกันคุยกัน
เออเดี๋ยววายบีให้ให้ตรงสะพานออกแล้ววายบี
บัฟแบ็คแบ็ค
เพื่อนเพื่อนยัง
เพื่อนหน่อย
อยู่แป๊บนึง
มึงอะ
กลับมาที่ ไม่มึงฟังไอ้เฮ้ยมึงฟังดิเฮียกลับมาเล่นบ้านเดี๋ยวมันก็มาเสิร์ฟเอง
กลับมาเล่นบ้านหมด
เดี๋ยวมันก็มาเสิร์ฟเองไอ้เฮียไม่ต้องดันไปหามันเดี๋ยวมันหลุดเพิ่ม
ดึงดึงสติ
มาเล่นบ้านดิ เล่นโซนเราเนี่ยมันวิ่งมาเสิร์ฟเองเดี๋ยวเห็นไหมล่ะมันวิ่งมาเสิร์ฟแล้ว
กูสั่งแล้วกูสั่งแล้วกูสั่งแล้วเทล
ก็แหละหน้าหน้าขวาเมื่อขวาเมื่อมันวิ่งมาเสิร์ฟแล้วน่ะเอามันดิขวาเป็นกินอ่ะ
ที่กักศพอยู่กลางสะพานนะเพื่อนที่กักศพอยู่กลางสะพาน
เฮียเดี๋ยวมันมาเสิร์ฟ
ใจเย็นให้ให้ซ้ำอย่าวิ่งวนเพื่อนเดี๋ยววิ่งวนเพื่อนซ้ำ
ใครว่างเข้าวอใครว่างเข้าวอ
เฮ้ยฟังฟังฟังเงียบก่อนเงียบก่อน
วิ่งหาเพื่อนหน่อยตาม
อะไรเราช่วยได้
พี่เทลพี่เทลผมวิ่งหาเพื่อนตามบ้าน
ฟัง
ไม่มาแล้วส้มป่องไหมกูดิ
หาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนด้วยหาเพื่อนตามซอก
เอารถด้วยเฮ้ยเซ็นรถ
หาเพื่อนด้วยตามซอก
พี่ได้ได้ได้
ก่อนน้ำส้มป่องไม่ดิเพื่อนมีป่ะ
เพื่อนโดนห่อออกไปนะ
ขอหน่อยพี่โมพี่โมอยู่สบายเลยพี่
เป็นไงบ้างวะเป็นไงบ้างวะ
ฟังฟังฟัง
รถเซ็นรถรีบมารถเร็วรีบ
สี่สี่ประตูเอาเพื่อนเอาเพื่อนไปเผา
เพื่อนหน่อยกระจายหา
ใครไม่มีรถไปเผาใครไม่มีรถไปเผา
พี่หยองพี่หยองอยู่ไหนพี่ผมรถอ่ะ
ข้างโรงพยาบาล
เจอเพื่อนเจอเพื่อน
ไม่ต้องนอนแล้วไม่ใจเย็น
ไปไปพารถ
ไอ้บ๊อบ
ขอขอฟังฟังขอคนเฝ้าศพด้วยเพื่อนฮัลโหลบ้านมันอ่ะ
เราอยู่เราอยู่ไอ้เหี้ยบ๊อบอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยบ๊อบนอนบวมอยู่ตรงนี้กูชุบมันอยู่
พี่ไปพาว
ไอ้ฟังนะไอ้พวกไม่มีรถพาเพื่อนเดินไปเผาสิก้าหนึ่งคน
เพื่อนมีใครมาไหมตรงปั๊ม
กูรอดแล้วเพื่อนกูรอดแล้วกูรอดแล้ว
ไอ้กูกูขอหนึ่งคน
กูไปกูไปกูไปเดี๋ยวกู
ไปหนึ่งไปหนึ่งพี่หมอขอขอหนึ่งคนเฝ้าศพหน่อย
เฮ้ยเมื่อกี้กูไปปิดเลยอัพได้เลยชิวๆเลย
พี่ไหม
ไอ้เหี้ยมันดันขึ้นไปไม่ได้
ไอ้เหี้ยมันมันเดินมันเดินมันเดินแผนเสื้อแซง
ไปไปไป
เพื่อนใครจะอุ้มอะไรกูไปเอาศพนะกูไปเอาศพเพื่อนนะ
ไอ้ไอ้
รถเพื่อน
แผน
ไม่กูขอ
รีบมาน้อง
พูดชื่อหน่อยใครใครเฝ้าศพให้กูหน่อยกูไปกูมาพารถ
มามามา